พระราชดำรัสองค์นี้แสดงให้ประจักษ์แล้วว่า พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงห่วงใยและให้ความสำคัญกับผืนดิน ตลอดเวลาหลายสิบปีที่ทรงอุทิศกำลังพระวรกายและพระสติปัญญาค้นหาวิธีการแนวทางในการปรับปรุงฟื้นฟูและบำรุงดิน จากปัญหาที่หลากหลายแตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคของประเทศ
คือมันเป็นพื้นที่ที่เป็นใช้การไม่ได้อะเพราะว่าเขาขุดลูกรังไปขาย อย่าว่าแต่ต้นไม้เลยหญ้ายังตายอะ
ทรงแสวงหากลวิธีการแก้ปัญหาดินทุกแบบ โดยพระราชดำริให้แก้ไขปัญหาดินเหล่านั้น กลายเป็นดินที่ทำงานอย่างมีศักยภาพ อำนวยประโยชน์ให้กับเกษตรกรได้อย่างสมบูรณ์ พระปรีชาสามารถในการพัฒนา อนุรักษ์และฟื้นฟูดินไม่ได้เป็นที่ประจักษ์แก่คนไทยเท่านั้น หากแต่ทั่วโลกก็ได้ซาบซึ้งในพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญยิ่งนี้
สมาคมนักวิทยาศาสตร์ทางดินได้เข้าทูลเกล้าถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ทางดินเพื่อมนุษยธรรมให้แก่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราได้ขอพระราชทานในวันที่ 5 ธันวานะครับเป็นวันดินโลก
หนึ่งในแนวพระราชดำริที่สำคัญคือหญ้าแฝกพืชมหัศจรรย์ที่สามารถปรับปรุงฟื้นฟูดินที่ขาดคุณภาพให้มีคุณภาพ
ปลูกให้ปลูกหญ้าแฝกเพราะมันทำให้ดินชุ่มชื้น ถ้าเป็นขุดสระก็เขาให้ปลูกขอบสระกันดินพังทลาย
ผลสำเร็จที่พระราชทานไว้ทำให้ทรัพยากรฟื้นคืนมาและเกิดประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาดินที่ยังคงดำเนินการอยู่ในพื้นที่เกษตรกรทั่วประเทศ